อ่าโอเคครับ ต่อมาจากกระบวนการเมื่อกี้นะครับ เป็นการจัดซื้อจัดจ้างครับ เดี๋ยวพิมพ์ใบ พี โอ ให้ดูก่อนตัวนี้นะครับ ใบสั่งซื้อนะครับ นี้เราก็สามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้ตามที่เราจะออกแบบใหม่นี้ก็ได้ อ่ากระบวนการต่อมาคือการรับสินค้าเข้าครับ มันจะสังเกตนะครับ จะมี shipment ตรงนี้ขึ้นให้ให้อยู่ที่ใบ พี โอ นะครับ เพื่อจะให้จะซื้อทราบว่าใบ พี โอ เราอะ confirm ไปแล้ว แล้วก็รอมีการรอรอรับเข้าอยู่ ซึ่งตรงนี้ครับ receive คิว ที วาย ครับ ยังไม่รับเข้ามาเลย แล้วก็บิล ที คิว วาย ยังไม่มีการตั้งหนี้นะครับ โอเค ยกตัวอย่างนี้เราส่ง delivery to ที่ receive นะครับ เราไปใช้ตัวหนึ่งครับ ชื่อ receive เดี๋ยวผมขอกดเป็นนินยาวๆเลยนะกันครับ มาที่ inventory ครับหา receive ตัวนี้นะครับ จริงๆ กดที่ receive เลยได้ หรือว่ามาที่ to receive ก็ได้ อะไรที่ยังไม่เข้า แล้วก็รอ search ดูครับ ก็จะเห็น พี โอ นะครับ ทางสินค้าก็ต้องพิมพ์ พี โอ เข้ามาโอเคเราเขาจะสามารถรับของเข้าโดยการรับผ่านมือตรงๆก็ได้นะครับผมใส่ผมใส่เลขที่ใบกำกับภาษีก่อนนะครับสมมติเลขนี้ จริงๆ user สามารถกด add เข้ามาเลยอ่าแล้วบอกว่าหลอดอะไรจำนวนเท่าไหร่นะครับ แต่ทีนี้เราจะทำการรับเข้าด้วย โดยการใช้ Android นะครับหนึ่งครับกด Gen ครับ Gen Tag นะครับ แล้วก็ปริ้นใบนี้ครับ ใบหลอดรับเข้าครับ ไปให้ทางหน้างานนะครับ ตัดแปะครับ ที่สินค้าครับว่าเป็นหลอดอะไร ส่วนที่ split lot ตามนี้ครับ เพราะว่าผมไปใส่ master แล้วว่า picking size ของแต่ละสินค้าจำนวนเท่าไหร่ อันนี้ผมใส่ว่า picking size ละ ยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับมาที่ พี โอ นี้อยู่ส่วนนี้ครับ ผมบอกว่า tag lot ครับ แล้วก็มี lot size ยี่สิบห้า นะครับอ่าสมมติคลังก็ gen ไปให้หน้างานแปะหน้างานใช้ Android ในการรับนะครับ เข้ามาที่แอปพลิเคชันครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ล็อกอินครับ จริงๆ ผมล็อกอินไปแล้ว มันก็มี user login ก็มาพิมพ์ได้ครับ ตรงนี้นะครับ user ครับอินตัวนี้ครับก็มาพิมพ์ user login เป็น คิว อาร์ code ในการล็อกอินอ่า แต่นี้ผมล็อกอินให้ดูแล้ว จากนั้นเข้ามาเมนูที่สองครับ เป็นการรับเข้าจากการสั่งซื้อครับ มันมีล็อต เอ เอส เอ็น กับล็อตปกติเลยจากการ gen อันนี้ผมใช้วิธีนี้ในการรับเข้าก่อนนะครับ แล้วเราก็ยิงสินค้าครับ สังเกตนะครับ ยิงยิงไปแล้วหนึ่งตัวครับ ลองมามาดูที่หน้าคลังนะครับ refresh ดูครับ จะมีคือจะรับเข้าเลยทีละชิ้นเลยเห็นไหมยี่สิบห้าชิ้นครับ อ่า แล้วที่รายการค้างรับก็ตามนี้ครับ ที่ยังไม่ done ยิงต่อนะ ที่เราเข้าไปหนึ่งร้อยสามสิบห้าชิ้นนะครับ มาดูที่หน้า picking ที่หน้าโปรแกรมครับ ทางเขาเรียกว่าพนักงานในพนักงาน store ครับที่เป็นแอดมินนะครับ ก็จะรับคำสั่งว่า ได้ยิงครบแล้วจากหน้างานก็เอาไป picking มาให้ดูว่าโอเคยิงแล้วเอกสารมาให้ดูแล้วก็เอามา search ดูครับว่าเป็น พี โอ นี้เลขที่รับเข้าเท่านี้แล้วก็ search ค้นหาเสร็จก็มาดูได้ครับว่า ทางพนักงานคลังสินค้าครับรับของให้ครบหรือยัง ถ้าครบแล้วจากนั้นเราก็มากด validate ได้ครับ คือการปิด หรือไม่ไม่งั้นก็ยิงไม่ครบก็ได้ครับ แต่ถ้ายิงตามจริงสามารถทำ partial ค้างรับได้ ตัวอย่างนี้ก็คือเป็นการรับเต็มก่อนนะครับ กด validate ครับอ่าจาก validate ก็คือ status เป็น done พอพอ done เสร็จอ่ะ จริงๆมัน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 ทำการทำการรับของเข้าทีละทีทีละ picking ละ เดี๋ยวผมให้ดูของว่าตอนเนี้ย พี โอ นี้เดี๋ยว search สักครู่นะครับ พี โอ ใบจัดซื้อ วี พี ซื้อทั้งหมดดูนี่เลยกัน Purchase ดูหน้าดูหน้านี้ก่อนก็ได้ก็คือจัดซื้อนะครับ ก็จะบอกว่าจำนวนที่ต้องการ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วก็มี receipt ตัว คิว ที วาย ครับไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับ แต่ยังไม่มีการตั้งหนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูสต็อกหน่อยว่ามีการเคลื่อนไหวหรือเปล่า โอเคสต็อกก็จะบอกว่า on hand ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับ ของไปอยู่ที่ location input นะครับ ตามที่ picking นี้ยิงเข้าครับ ก็คือเขาก็จะบอกว่าของอ่ะ ปลายทางเขาจะยิงเข้าไปที่ location input ครับโอเคจากนั้นคลังสินค้าครับ ก็ทำหน้าที่ส่งใบกำกับไปให้กับทางบัญชีครับ เพื่อทำการตั้งเจ้าหนี้ครับ กดปุ่มนี้ครับ อ่าตรงนี้เอกสารไปตั้งหนี้จะมีมาตรงนี้ครับ บัญบัญชีก็สามารถไปค้นหาได้ครับ เลขเอกสารหรือเลข พี โอ ก็ได้ หรือจะซื้อตรงนี้ครับมาที่จะซื้อต่อนะครับ จะซื้อก็จะเห็นว่าเฮ้ยมีการส่งตั้งหนี้แล้วจำนวนนี้แล้วก็ไปกับเลขนี้เป็นในหน้าบัญชีให้ดูก่อนครับฝั่ง vendor bill นะครับ Search พี โอ กด T โอเค Search พี โอ ก็จะวิ่งมาเลยครับว่ามี พี โอ โอเคโอเคครับ กระบวนการรับของเข้าจากซัพพลายเออร์น่าจะมีประมาณนี้แล้วก็ส่งเอกสารหาบัญชีประมาณนี้ เดี๋ยวกระบวนการต่อไปครับจะเป็นการตั้งเจ้าหนี้ แล้วก็รับวางบิลแล้วก็ทำการรับชำระครับ เดี๋ยวมาทำให้ดูครับ ขอบคุณครับ